ฝ่ายคู่มาล่ำก่อนมูสแนนเขื่อนโด่งส้มตาไปแล้ว
จังไดปีหน้ามีหยังสิมานำเสนอพี่น้อง
พี่น้องให้การต้อนรับดีดีเฮ็ดหน่อยๆแต่ว่าได้หลายว่าสันพี่น้องว่าเออปีหน้านี่ก็สิเป็นอุ้ยอุ้ยพุ่นละเนาะ
แม่ เป็นหยัง
มีกระโปรงวุบวุบวับวับ อืม
กระโปรงกับมาเลือกซื้อเอง
เมียนกระโปรงหนังกระโปรงหยังกระว่าไปคอนเซ็ปต์ไซไล่ว่าสันหายแล้วอ่ะ จังสิเป็นจังไดไซไล่
ฝากพี่น้องติดตามภารกิจมื้อนี้ต้องได้ผ้ากลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ต้องได้พากลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดฝากพี่น้องติดตามสั้นเราปีซีของเฮาออกมือนี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแย่งสั้นเราของเฮาแน่ค่ะขอบ
บัดนี้มื้ออื่นคือว่าสิไปไสคอนเสิร์ตอยู่ไส
มืออื่นนี่เออเขามีงานต่อก็ล่ะ มือนี่เรามีคอนเสิร์ตที่ โป๊กพระนครรัชดา เออกรุงเทพมหานครของเฮาผู้ใดอยู่ย่านกรุงเทพนี่ถามหาซาดเรานี่ให้มาเลยฤดูกาลนี่มาลงอยู่ที่โป๊กรัชดาเป็นครั้งแรกของ
หรือว่าเป็นงานเฉพาะกิจ
ซาดเรา แมนของปีนี้เด้อพี่น้องเด้อจับจองโต๊ะกันได้ที่โป๊กรัชดา
อ่ะ
กรุงเทพมหานครนะคะ
ลุยซื้อของต่อห้าบาท
จ้ะ โอ้คุณเมยกับพี่ยังบอก
นี่คือ ผู้ร่วมเดินทาง มาซื้อผ้าพี่น้องมาซื้อผ้าไปตัดชุดนะครับ มาซื้อผ้าไปตัดชุด แดนเซอร์
หาร้านนั้นแม่ร้านน้อย
ทางนี้ไปทางนี้นะ ตลาดขาด
เอา iPad นะ
เดี๋ยวมอนชุดอินเดีย
บ่ได้รับแล้ว
<laughs>
บ่ได้รับอินเดีย
โอ้บ่ได้รำอินเดียแล้วติ
ยินนี่ทำอย่าง เออซื้ออะไรไปให้มันเมาเลย มันไปเปลี่ยนหนึ่งนะ ฮะ พี่เหรอ
ไม่อย่าง
เอาจานมาแบก กล่องข้อพญาสิงห์
กองคุณ กองข้อพญา
อะไรอ่ะ
มันก็บ่แซ่บดอกคันกินเสให้กินให้แซ่บมันก็บ่แซ่บ เอยี่แปดเนี่ยเอาไซส์ M ไหม ได้ได้พิมพ์มาก็แล้วกัน
อุ้ย
ได้นะคะเบอร์ละค่ะนะจ๊ะ
ร้อยห้าสิบ
ผ้าอะไรจ๊ะ ผ่านด้วยค่ะ
อืมก็ต้องได้ซอยมุกด้วยนี่ ซอยมุกก็ต้องงาม นี่บอก นี่ดีสุดนั่นอ้าย
นี่ดิเอาทำไม
สุดหางเคียง
เอาทำไมม่อนคืออยู่
คืออีพ่วงเลยจัง อุ้ยมีเตยไปแต่ใส่งามทีนี้
อืม ชุดคือน่ารักแท้
สองร้อยห้าสิบครับ
ที่พูดหาร้านหยัง
อุ้ยนี่ที่ที่มันเป็นที่มันเป็นนี่ไหม
นี่เนาะเฮ็ดงามครับ
มาส่งไปได้ไหม ไปทุกคนดู
ใช่ล่ะ มันผ้านี้สวยจัง น่ากิน
แม่หรือไปจ่าย
สอยบ่
อันนี้เขามีแตงโม
สายตา
ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ
เราต้องดูโชว์